เข้าพิธีอุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคุณนุ๊กธนดลนะคะ โดยมีฉายาทางธรรมว่ากัตตปุญโญผู้มีบุญอันได้กระทำแล้วนั่นเองค่ะ นี่นะคะ โดยพระนุกเนี่ยก็ได้ทำการบวชที่บ้านของเขานั่นก็คือที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ โดยเขาเนี่ยก็ได้ฤกษ์ดีในวันที่ 29 มิถุนายนนะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนเลย ก็มีการปลงผมนาค แล้วก็มีการแห่เข้าโบสถ์นะคะ แล้วก็อุปสมบทในเวลา 5 โมงเย็นค่ะ นี่นะคะ ก็ขอบคุณภาพจากคุณพัสวิทย์ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ เราดึงภาพจาก คนนี้แหละค่ะ ที่เอามาบ่อยๆนะคะ ก็ เป็นภาพที่สวยมากนะคะ ขออนุญาตยืมมาใช้เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น ภาพแห่งความปิติใจจริงๆนะคะ อิ่มบุญไปตามๆกัน คุณป๊ายปายโอริโอเนี่ยก็มาใส่ย่ามพระใหม่ด้วย ส่วนภาพนี้ค่ะก็จะเป็นภาพที่ยังเป็นนาคอยู่นะคะ ดูค่ะ เราเก็บภาพนะคะ ดึงภาพมาฝากและนี่ค่ะอีกภาพหนึ่ง นี่ค่ะคุณผู้ชมมาดูภาพนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการบวช ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่รู้สึกแบบประทับใจเนาะ แฟนคลับก็ตั้งอกตั้งใจอ่ะคุณผู้ชมค่ะ บางคนก็แบบมาช่วยงานมารอกันตั้งแต่แบบในช่วงกลางดึกเลย คุณนุ๊กเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ Facebook นะว่าแบบ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณแฟนคลับที่มากันตั้งแต่ในช่วงตีสองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เขามารอกันนะ คุณนุ๊กเขาก็บอกว่าทุกคนเนี่ยเหนื่อยหน่อยนะ แต่ก็คือรู้สึกว่าดีใจที่ทุกคนเนี่ยได้มาร่วมงานบุญบุญใหญ่ ซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตของคุณนุ๊กด้วยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ได้บวชสมใจแล้วนะคะ ได้ตอบแทนคุณบิดามารดาได้ร่วมทำบุญกับแฟนคลับ ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับคุณนุ๊กด้วยค่ะ สาธุ สาธุ และสาธุค่ะ